ดีของน้องแตงโมเนี่ยมันมีข้อมูลหลายๆอย่างซึ่งแน่นอนครับคุณอัจฉริยะเองนะครับก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับมาเมื่อตั้งแต่สามปีที่แล้วนะครับก็ตอนนั้นนะครับก็คุณอาจารย์ปานเทพเนี่ยยังไม่เข้ามาตามที่เราทราบก็คือมีคุณอัจฉริยะคุณหมอธวัชชัยนะครับคุณเอกราชนะครับก็รวบรวมข้อมูลกันมานะครับคุณคุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับโดนโดนข้อหาไปก็หลายข้อหาเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกัน นะครับในการรวบรวมข้อมูลซึ่งแน่นอนครับว่าการรวบรวมข้อมูลของนะครับของคุณ คุณอัดเนี่ยนะครับรวบรวมแล้วสุดท้ายนะครับเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่านะครับการที่ ดี เอส ไอ รับสืบสวนนะครับรับเป็นเป็นสืบสวนในในคดีนี้เนื่องจากข้อมูลของคุณอัจฉริยะโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะคดีนะครับที่คุณอัจฉริยะโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยี่สิบเอ็ด นายฟ้องในชั้นศาลแล้วศาลมีการยกฟ้องซึ่งแน่นอนนะในคำพิพากษาของศาลเอาไว้เนี่ยนะครับในการพิพากษาของศาลเนี่ยนะครับได้มีการพิพากษาไว้เนี่ยเป็นจุดต้นกำเนิดที่ทำให้พนักงานสอบสวนนะครับของ ดี เอส ไอ เนี่ยรับสืบสวนในเรื่องนี้ว่าเจ้าหน้าที่นะครับมีการ บิดเบือนข้อมูลนะครับหรือบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่าอันนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนส่วนโทรศัพท์มือถือของน้องแตงโมที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่เพิ่มเข้ามาว่ามีอะไรจะเชื่อมโยงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าคุณอัจฉริยะเองก็บอกเองนะครับว่าไม่ได้ให้น้ำหนักกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยเท่าไหร่อะไรอะไรเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่บอกว่าหลักฐานของคุณอัจฉริยะที่เก็บเอาไว้หลักฐานต่างๆที่เชื่อมโยงเนี่ยนะครับมันเพียงพอมากพอนะครับแล้วแต่ว่าถ้าวันนี้มีโทรศัพท์นะครับของบางแจ๊กเข้ามาข้อมูลตรงนี้เข้ามาอีกเนี่ยมันก็จะเสริมให้แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วโทรศัพท์เป็นแค่ส่วนประกอบนะครับส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่หลักฐานหลักๆเนี่ยนะครับอยู่ที่คุณอัจฉริยะมากกว่าเพราะถ้าคุณอัจฉริยะไม่มีหลักฐานมากพอแน่นพอเนี่ยจะไปนะพิสูจน์ในชั้นศาลเรื่องของคดีประมาทได้ไงอ่าประมาทหมิ่นประมาทได้ไงนะครับในคดีหมิ่นประมาทนะครับที่ยี่สิบเอ็ดตำรวจฟ้องคุณอัจฉริยะว่าคุณอัจฉริยะหมิ่นประมาท นะถ้าคุณอัจฉริยะไม่มีข้อมูลหลักฐานที่ชัดเจนนะคุณอัจฉริยะคงจะไม่สามารถที่จะเอาชนะคดีนี้ได้แต่ผลของคดีนี้ที่ศาลพิพากษาต่างหากที่ทำให้มาถึงตรงนี้และแน่นอนว่าคุณอัจฉริยะก็ต้องเอาหลักฐานที่ยังไม่ได้เอาเข้าศาลหรือว่ายังไม่เข้าทั้งหมดเนี่ยออกไปอีกนะครับก็ต้องรอฟังนะครับว่าวันนี้ความรู้สึกของคุณอัจฉริยะในเรื่องของโทรศัพท์มือถือเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องบอกว่าคุณอัจฉริยะเองทำเรื่องนี้มาโดยตลอดซึ่งแน่นอนครับแต่ละคนก็ทำอยู่คนละแง่คนละมุมเท่านั้นเองครับเดี๋ยวไปฟังว่าคุณอัจฉริยะมีความรู้สึกยังไงกับโทรศัพท์นะครับ
ไทย แล้วคุณหมอเนี่ยก็บินไปรับมาเองจากที่สหรัฐอเมริกาทนายเดชาบอกว่าโทรศัพท์ที่บังแจ็คเอามาให้เนี่ยข้อมูลในมือถือกับในสำนวนของศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเป็นชุดเดียวกัน คนก็เลยสงสัยเลยว่าเอ๊ะเท่ากับว่าไม่มีอะไรใหม่หรือเปล่าในมือถือเครื่องนี้อะไรเงี้ย
อืม
คือในส่วนของเองนะส่วนตัวผมไม่ค่อยให้ความสำคัญอยู่กับเรื่องมือถือของน้องแตงโมอยู่แล้ว
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้สนใจเรื่องมือถือ
อืม
ต้องค่อยก่อนข้อมูลที่เรามีไม่ได้เกี่ยวข้องกับมือถือน้อง
อ๋อ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
แตงโม นะครับเพราะ
อืม
อ่ามันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ
อ่าอ่า
อ่าผมก็ไม่อยากไปก้าวล่วงอาจารย์เดชาเนาะ
ครับครับ
จริงว่าสิ่งที่เราเราได้เห็นมือถือน้องแตงโมเนี่ยผมก็เห็นนะข้อมูล
อืม ได้เห็น
ได้เห็นข้อมูลข้อมูลในมือถือน้องแตงโม
อืม
เยอะแค่ไหนฮะ
ก็เยอะมาก
อืม
นะครับว่าคุยกับใครติดต่อกับใครมีพิธีกรโทรไปหาตอนสี่ทุ่มหกนาทีอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ผมนะ
อ้าว
คนไหนอะไรเงี้ยติดต่อยังไง
เออ
แล้วก็นักการเมืองใครอะไรเงี้ยนะ
ไม่แต่ว่าคนก็จะสงสัยว่าถ้าในมุมของคุณอัจฉริยะซึ่งวันนี้คนมองว่าอยู่ทีมเดียวกันกับอาจารย์ปานเทพกับคุณหมอธวัชชัยเนี่ย
อืม
ถ้าคุณอัจฉริยะบอกว่าไม่สำคัญแต่ว่าดูเหมือนคุณหมอกับอาจารย์อาจจะมองคนละอย่างไหมถึงขนาดบินไปรับมาเลยอย่างเงี้ย
คือ
ใช่ใช่
ในมุมผมนะ
อืม
อ่า
มันก็เป็นคนละด้านของผมก็คือด้านเทคนิคแล้วก็
ครับ
อืม
ด้านของ หลักฐานอื่นประกอบ
ครับ
ผมให้เพียงแค่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อะ มือถือน้องแตงโมครับเพราะว่ามันผ่านมาตั้งแต่กติก
มือถือเนี่ยนะ อืม
จนกระทั่งมาผ่านคุณแม่ผ่านตำรวจ
ครับ อืม
แล้วมาถึงบางแจ๊ก
อืม
ของแบบนี้แล้วก็อย่าลืมว่า password เนี่ยนะครับตัวลูกสาวของกติกก็ใช้ตัว
อ่า
iPad คู่กับ
อ๋อ
ของน้องแตงโม
อันนี้พูดได้เลยฮะ
พูดได้เลยครับอันนี้ยืนยันได้อยู่แล้ว
โอ้เอา
อ๋อ
เอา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 
อ๋อที่บอกว่า
นะ
iPad เครื่องเก่า
ใช่ครับ
ของคุณแตงโมไปอยู่กับใครบางคนที่มีลูก
ใช้แผ่นเครื่องเก่า
ถูกต้องก็คือกติกแหละเอาไม่ต้องปิดหรอกนะ
อืม ไม่ต้องปิดโอ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยคือตรงนี้ผมอยากได้บอกว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญ
เค
ครับ
นะ
อืม
และอย่างรูปก็ถูกลบไปจำนวนนับหมื่นรูป
อืม
ในคำฟ้องก็ระบุชัดเจน
ฮะ
อืม
ว่ามีการลบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือน้องแตงโมไปมากกว่าหมื่นรูป
อ่ะแล้ว
มีมีการลบไปมากกว่าหมื่นรูป
อย่างเงี้ยพอพอพอคุณอัจฉริยะบอกว่าในมือถือมีการถูกลบรูปไปเนี่ยมันมันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องสำคัญไหมครับว่าเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ในนั้นทำไมต้องลบอะไรเงี้ย
พอ พอมีการกู้มาได้
อืม
ต้องบอกก่อนว่ามีการกู้มาได้
ครับ
อืม
รูปวันนั้นนะครับเขากู้ในไอคาว
อืม
ก็กู้กลับมาได้นะอันนั้นก็จะดูว่ามันเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์อันนี้เราไม่สามารถไปก้าวล่วงได้เพราะว่า
ครับ
ขณะนี้เรามอบให้ ดี เอส ไอ เป็นผู้ดำเนินการกู้ไฟล์ต่างๆแล้วก็มีการใช้เครื่องเซราไบต์ดูดข้อมูลออกมา
ครับ
ขณะนี้
อืม
ดูดมาสามวันละยังดูดไม่หมดเลย
ฮะ
เยอะมาก
ดูดสามวันแล้ว
เยอะมากครับ เยอะมากยังดูดไม่หมดเลย
อืม
ยังดูดมาไม่หมด
อืมอืม
นะเพราะว่าเวลาถ้าดูดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ต้องทำเครือข่ายโทรศัพท์มือถืออีกว่าใครโทรหาแตงโมแตงโมหาใครในวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
อืม
ครับครับ
ยี่สิบห้าอะไรเงี้ย
ในวันเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุ
วันเกิดเหตุแล้วก็ก่อนเกิดเหตุ
อ่าก่อนเกิดเหตุด้วย
อะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า
แล้วก็มี messenger หรือมี voice mail อะไรบ้างนะครับ
ครับ
เนี่ยพวกเสียงอะไรต่างๆมีไหมนะครับอันนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่
อืม
ดี เอส ไอ เขาทำ
ไม่แต่ว่าจากข้อมูลก่อนหน้านี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปานเทพก็ดีคุณหมอธวัชชัยก็ดีด้วยความเคารพนะฮะก็มีข้อมูลที่บอกว่ามีคนพยายามจะ
อืม
login เข้า iCloud ของแตงโมชื่อหมูโตโน่เมื่อกี้ใช่ไหมฮะเอาคนก็สงสัยบอกว่าอ้าวหมูโตโน่คือใครอ่าบอกไม่ใช่คุณโตโน่แฟนเก่าแล้วเป็นใครแล้วจะทำไปทำไมจะพยายาม
หมูโตโน่
login ทำไมอย่างเงี้ยฮะ
คืออย่างนี้
เออ
คือเขาห่วงเรื่องการกู้ไฟล์ภาพเพราะภาพเนี่ยกติกเป็นคนลบในคำฟ้องของอัยการ
อืม
มีอยู่ในคำฟ้องเลย
ในคำฟ้อง
มีในคำฟ้องของอัยการว่าภาพเหล่านี้กติกเป็นคนลบอันนี้คือคุณอัจฉริยะพูดชัดเจนนะครับว่านะมีคำมีนะครับคำฟ้องของอัยการว่ากติกเป็นคนลบ โอ้โหทำได้ยังไงเนี่ย
อัยการว่ากติกเป็นคนลบ ข้อมูล
อ๋ออ่าอ่าอ่า
นะครับดังนั้นเนี่ยพอพอกู้ได้เนี่ยเขาก็พบว่าอาจจะมีภาพอะไรที่ในวันเกิดเหตุ
ครับ
หลุดมาหรือเปล่า
อืม
อืม
อ่า
แต่สำหรับพวกผมอ่ะผมไม่ได้มองตรงนั้นเพราะว่าเราทำไปไกลมากแล้วไปไกลกว่าที่ที่ขณะนี้
อืม ครับ อืม
เราไปเราทยอยให้อาจารย์ปานเทพนะครับ
ครับ
ชี้แจงต่อประชาชนทุกวันอังคารวันศุกร์
อืมอืมอืม
นะครับเรื่องความคืบหน้าของคดี
อืม
อ๋อ
นะครับดังนั้นนะก็ไปติดตามได้แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยออกสื่อเพราะว่าช่วงหลังนี้ผมทำด้านเทคนิคเมื่อคืนนี้ผมก็
ครับครับ อืม
อืม
ไปจำลองเรือ
เอาเมื่อคืนไปเหรอฮะ
ไปตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วก็ใช้
อ่า
จี พี เอส ของเรือลำที่เกิดเหตุ
ครับ
ลองติดตั้งดูแล้วก็ไปลองจำลองดูว่า ตั้งแต่ นะครับท่าเรือ เอ บี ซี
ครับ
นะครับไปถึงบาลาไมกลับมา เอ บี ซี แล้วก็ไปที่โคตานิด
ครับ
กลับมาทุกทุกจุดนะครับนะ
อ่า
เราไปดูว่าทิศทางการเดินเรือของคนบนเรือเนี่ยที่มีการขับโดยนายปอกับนายโรเบิร์ตเนี่ย
อืมอืม
เขาขับกันยังไง
อืม
แล้วเป็นยังไงฮะผลจากเมื่อคืนนี้
ก็ ก็มีประโยชน์มากนะ
อืม
ถ้าเราไม่ไปกลางคืนนี้เราจะไม่เข้าใจเลย
อ่ะเพราะว่าช่วงเกิดเหตุมันคือตอนมืด
อืม
ใช่เพราะกลางคืนกลางวันต่างกันมาก
ครับ
กลางคืนเนี่ยพอเราไปจำลองเราจะเห็นว่า สิ่งที่นายปอขับเรือเนี่ยขับทางซ้ายซึ่งจริงต้องขับทางขวา
อ่า
อย่างนายโรเบิร์ตเนี่ยขับไปเนี่ยไม่ไปเนี่ยแสดงว่าไม่ชำนาญเรือ
อ่า
อ่ามันก็ทำให้เห็นว่านี่น่าจะเป็นนายโรเบิร์ตขับ
อืม
อ๋อ
อ่านะครับมันก็ทำให้เราเห็นและอย่างหนึ่งพอเรือเนี่ยนะครับ
อืม
ลำที่เราไปจำ
คืออย่างนี้ครับคือตามที่คุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับอธิบายเนี่ยนะครับก็คือว่าคุณอัจฉริยะบอกว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยใช้ จี พี เอส ของเรือเนี่ยนะครับ จี พี เอส ของเรือตามเกิดเหตุนะครับแล้วก็ลองวิ่งตามพิกัดนั้นอ่ะซึ่งมันก็จะพบความผิดปกตินะครับว่านะครับ ช่วงนี้นะครับคุณปอขับจริงๆมันต้องขับทางขวาแต่คุณปอไปขับทางซ้ายแล้วโรเบิร์ตเนี่ยขับแบบเหมือนกับอาจจะขับเป็นงูเลี้ยวขับไปฮะก็คือเหมือนกับว่าจะทำให้รู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วช่วงนี้คุณปอขับช่วงนี้โรเบิร์ตขับโอ้โหอันนี้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่ทำการตรวจสอบในเรื่องนี้นะครับเพราะอย่างอย่างที่บอกมันต้องรู้ว่าช่วงไหนใครเป็นคนขับเรือช่วงไหนใครเป็นคนขับเรือเอาละครับงานนี้ก็คงต้องรอดูพิสูจน์อย่างที่บอกว่า จี พี เอส นะครับมันบอกได้นะครับว่าใครขับเรือเพราะลักษณะวิธีการขับเรือมันไม่เหมือนกันความชำนาญในการขับเรือไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราไปฟังคุณอัจฉริยะต่อครับ
ลองนะเป็นเมอร์คิวรีแต่ว่าไม่ใช่เครื่องขนาดสามร้อยเป็นเครื่องเล็กกว่า
ครับ อืม
พอติดผักตบหยุดทันทีนะครับ
ฮะ
เมื่อคืนลองไปติดผักตบมาจริงๆเหรอฮะ
ใช่ครับลองเลยว่าติดผักตบปั๊บเนี่ยเรากอผักตบเนี่ย
อ่า
ซึ่งในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยใน จี พี เอส เนี่ยจะเห็นกอผักตบเต็มเลย
คือในวันเกิดเหตุ
อืม
ใช่ครับ
ไอการที่บอกว่าขับเรือไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าขับไปชิวๆสบายๆ
ไม่ใช่ก็ติดผักตบแล้วมันมันมันต้องหยุดครับเพราะว่าผักตบติดใบพัดเรือแล้วมันจะร้องที่ร้องไปที่พวงมาลัยที่เครื่องยนต์มันจะมันจะกึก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 เลย
มัน ครับ ครับ อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเราได้มีการถ่ายวิดีโอไว้แล้วนะครับอันนี้คือมัน
อืม
อืม
ทำให้เห็นว่า
อืมอืมอืม
พอคุณติดผักตบเนี่ย
อืม
คุณไปไม่ได้เดี๋ยวคุณต้องจอด
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยถ้าแตงโมโดนใบพัดเรือ
อืม
ก็แสดงว่า มันก็ต้องจอดเหมือนกันเพราะว่าเครื่องยนต์ไป
อ๋
อืม
เครื่องใบพัดเรือพอมันโดนเนี่ยเครื่องมือที่
อ อ่ะมันโดนวัตถุ
วัตถุปั๊บเนี่ยเครื่องมือที่สามร้อยเนี่ย
วัตถุ
อ่า
เซ็นเซอร์เนี่ยมันจะร้องแล้วก็มันจะต้องหยุดทันทีนั้นเรือจะไปต่อไม่ได้
อืม
อ๋อ
อ่าอันนี้อันนี้คือสิ่งที่เราพิสูจน์นะครับเมื่อคืน
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดสมมุตินะครับคุณอัจฉริยะกำลังจะบอกว่านะครับคุณอัจฉริยะพิสูจน์แล้วว่านะครับขนาดแค่ผักตบนะครับผักตบเนี่ยนะครับไปติดนะครับมันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยหยุดทันทีคำถามคือถ้าเกิดว่าสมมตินะครับบาดแผลของน้องแตงโมที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าบาดแผลนั้นโดนใบพัดเรือถ้าโดนใบพัดเรือปุ๊บ พัดเรือมันต้องหยุดหรือเปล่าและมันไม่ได้ไปหรือเปล่าโอ้โหอันนี้บอกได้เลยว่า สมชื่ออัจฉริยะจริงอ่ะเดี๋ยวไปฟังต่อครับ
ครับ
นะแล้วผมผมทำทั้งหมดห้ากอนะ
คือ
ชนห้ากอของผักตบ
อ๋ออ่าอ่า
เป็นทุกครั้งครับ
อ๋อคือ
ต้องจอดทุกครั้ง
อืม
คือไม่ใช่พิสูจน์ครั้งเดียว
ใช่
ว่าชนแล้วมันหยุดหรือยังไงทำไปห้ารอบ
ห้ารอบ
ห้ารอบอืม
มันก็หยุดหมด
หยุดหมด
ก็หยุดหมดห้ารอบ
เราต้องต้อง รู้ไงว่าเราต่อให้เราขับอะไรที่ไหนพอโดนผักตบปั๊บเนี่ย
ครับ
เครื่องยนต์มันมันไปไม่ได้แล้วต้องต้อง
ต้องหยุดเรือ
อืม
ต้องหยุดเรือ
อืม
อย่างถ้าเป็นเมอร์คิวรีสามร้อยครับ
ครับ
ถ้าชนผักตบนะปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะตัดเลย
อืม
อ่ามันจะทำให้
อืม
เครื่องยนต์ไม่สามารถไปต่อได้ละ
ครับครับเอ๊ะนิดเดียวฮะแล้วแล้วการที่เราไปจำลองโดยที่จำลองว่าคุณปอขับเป็นยังไงคุณโรเบิร์ตขับเป็นยังไงเนี่ยมัน
อ่าเนี่ย
อ่า
มันมีผลกับเรื่องนี้ด้วยฮะว่าใครขับเป็นยังไง
มี มีมันจะทำให้รู้เลยว่า
อ่า
ไอ้ที่เขาบอกว่าอ่ะผมให้ดูภาพก่อน
อ่ะ
ผมให้ดูภาพภาพภาพหนึ่ง
อ่าอ่ะเดี๋ยวทีมงานเอาขึ้นมานะฮะ
ให้ดู ให้ดูภาพภาพหนึ่ง
อ่ะ
อ่าช่วยซูมใกล้ๆได้ไหม
อ่ะอ่ะเอาเต็มมาอ่ะอันนี้ยังไงฮะ
ไกล อ่าอันนี้คือสิ่งที่แซนเขาบอกว่าอ่าน้องแตงโมตกเรือ
อืม
แล้วแซนไม่เห็น
อืม
หรือคนบนเรือบอกไม่เห็น
ครับ
ผมให้ดูครับว่านี่คือภาพที่อยู่ท้ายเรือ
ครับ
มีแสงสว่างเห็นชัดเจนมีไฟท้ายท้ายเรือถ้าน้องแตงโมตกจริงเห็นครับ
อืม
อ๋ออ่ะเอาตรงนี้ก่อนคือคุณอัจฉริยะกำลังจะบอกว่าที่บอกว่าเฮ้ยมันมืดมาก
ใช่
อ่ะ
ในน้ำมันมืด
ใช่
มันดำสนิทไปหมดนี่ไม่จริง
โอ้โห
ไม่จริงนี่เราให้ดูแล้วครับ
ว่ามันยังมีแสง
มีแสงท้ายเรือเพราะว่าท้ายเรือเนี่ยจะมีไฟมีไฟท้ายเรือแล้วก็มีตรงใต้ใต้ใต้เรือ
อ๋อ อ่า อ่า
แล้วก็มันคือมีแสงสว่างจาก
คือภาพที่คุณอัจฉริยะเอามาเนี่ยในรายการเนี่ยเป็นภาพที่คุณอัจฉริยะบอกว่าถ่ายตอนกลางคืนแล้วถ่ายในเรือแต่มันก็ดูสว่างมันก็ดูเห็นซึ่งแน่นอนครับการที่จะบอกแซนบอกว่าเฮ้ยไปตกท้ายเรือแล้วมองไม่เห็นเลยอะไรเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับคืนนั้นกับคนคืนที่คุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับทดลองมันก็แตกต่างกันเขาอาจจะอ้างแบบนี้ก็ได้อ่ะแต่เดี๋ยวเราไปดูต่อครับ
รอบข้างนะครับไฟหลอดนีออนหลอดอะไรต่างๆตามริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ไม่ว่าจะจุดไหนก็แล้วแต่
ใช่ครับสว่าง
มันยังไงมันก็จะมีแสงสว่างอยู่ดี
อืม
ใช่แสงสว่าง
อืม
อันนี้ทำให้เห็นว่าไอ้ที่บอกว่าตกแล้วไม่เห็นเนี่ยโกหก
อืม
สองคือตัดไปได้เลยเรื่องปัสสาวะ
อ่า
เพราะสองข้างทางนะครับ
อืม
อ่า
ตั้งแต่โคตนิดมาเลยเนี่ยจนถึงวิบูลย์หนึ่งนะ
ครับ
มีทั้งร้านอาหารหลายร้านมีทั้งวัดมีทั้งโรงเรียน
อืม อืม
มีทั้งบ้านคน
อืม
ครับ
แสงสว่างหมดครับนั้นน้องแตงโมจะไปปัสสาวะได้ไงท้ายเรือ
อืม
อันนี้ก็ตัดไปเลย
อ๋อแล้ว แล้วสว่างขนาดนี้ด้วย
อันนี้ก็ตัดไปเลยอืมอืม
ใช่แล้วก็มันคือให้ดูอีกรูปหนึ่ง
อ่ะรูปต่อไปฮะ
ให้ดูอีกรูปหนึ่งให้ดูอีกรูปหนึ่งรูปนี้นะครับผมลองนี่นี่ตรงวัดข้างข่าวนะให้ดู
อ่า
อืม
ว่าเนี่ยถ้าสมมติจอดแบบเนี้ย
ฮะ
จะเห็นไหมเห็นครับ นะมันสว่างครับ
เห็น
อืมอืมอืม
เออเออเออ
แล้วนั่งนั่งแตงโมจะไปนั่งแหกให้ดูได้ไง
อ๋อคือหมายถึงว่าอันเนี้ยในมุมของชาวบ้านแถวนั้นถูกไหมฮะว่าถ้าสมมติมีคนอยู่บนเรือแล้วมานั่งฉี่ท้ายเรือเนี่ยคนรอบข้างจะเห็นไหม
เห็น
คำตอบคือเห็น
เห็นแล้วก็สำคัญคือ ผู้ชายนั่งอยู่อย่างจ๊อบนั่งอยู่
อืม
แตงโมจะกล้าฉี่ไหม
อืม นั่นแหละ
อ่าแล้วมีเรือสวนไปสวนมามีเรือวิ่งผ่าน
อืม
อืม
อ่าเห็นไหมแล้วแล้วก็สองข้างทางนี้ใกล้บ้านชาวบ้านนะ
ครับครับ
อ่าแล้วมีเวลาเราวิ่งไปเนี่ยจะมีสปอตไลท์ส่งนะครับสองข้างทาง
ครับ
สองข้างทาง
อืม
นะอ่าผมให้ดูอีกอันหนึ่งให้เห็นชัดเจน
มีสปอตไลท์ส่องเข้ามา
อ่าฮะ
เอกสารคำฟ้องเลย
อืม
อันนี้ชัดเจนมาก
อ่ะเอา
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่คุณอัจฉริยะนะครับก็เอามาบอกว่านะครับคุณอัจฉริยะเนี่ยไปล่องเรือตอนกลางคืนนะประเด็นที่เอาไปล่องเรือตอนกลางคืนเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยก็คือหนึ่งนะครับว่า เครื่องเครื่องระบบเนี้ยมันมีจะมีระบบเซ็นเซอร์นะครับเช่นมีอะไรเข้าไปติดใบพัดเนี่ยเรือจะหยุดมันจะหยุดทำงาน นะครับอ่ามอเตอร์เครื่องยนต์เนี่ยจะหยุดทำงานแล้วคำถามคือถ้าเกิดสมมติเป็นแบบนั้นจริงๆนะเป็นแบบนั้นจริงๆเวลาที่น้องแตงโมโดนใบพัดเรือทำไมมันไม่หยุดทำงานนะครับและ คุณอัจฉริยะนะครับก็มีการถ่ายภาพซึ่งขณะที่คุณอัจฉริยะถ่ายภาพเนี่ยคุณอัจฉริยะบอกเวลากลางคืนเนี่ยแต่ภาพมันก็ดูสว่างในพื้นน้ำก็เห็นไม่ใช่มืดปึ๊บแบบที่ทางคนบนเรือบอกอันนี้คือเป็นข้อมูลที่คุณอัจฉริยะออกมานะครับแน่นอนครับเราก็คงจะต้องติดตามกันครับว่าคุณอัจฉริยะเองนะครับมีข้อมูลอะไรออกมาอย่างที่บอกค่อยๆเผยออกมาค่อยๆเผยออกมาเพื่อให้นะครับทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับเกิดอาการร้อนรนหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกว่าในการตรวจสอบเรื่องนี้ต้องเอานะครับนิติวิทยาศาสตร์เทคนิคทางวิทยาศาสตร์เพราะมันไม่มีหรอกครับภาพการทำร้ายร่างกายภาพ บีบคอภาพไอ้นี่อะไรทั้งนั้นมันไม่มีหรอกครับถ้ามันมีก็สามารถที่จะนี่ไปอีกได้แหละเราก็ต้องใช้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่จะพิสูจน์ว่าน้องแตงโมเนี่ยนะครับ ไม่ได้เสียชีวิตจากการตกเรือธรรมดาแต่กลายเป็นฆาตกรรมหรือเปล่าต้องติดตามกันแบบ